วิธีการผสมยาฆ่าเชื้อนะคะ เอาน้ำต้มสุกที่สะอาดนะคะ ปล่อยให้เย็นอย่าอย่าเอาน้ำร้อนนะคะ ผสมน้ำเทน้ำมาถึงตรงขีดนี้ เนี่ยเขาจะมีที่ฉลากยาเขาจะมีแนะนำอยู่นะคะ ถึงขีดนี้ แล้วรอบแรกเขย่านานๆหน่อยเพื่อให้ยาผงอะละลายนะคะ ละลายแบบละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยกับน้ำเลยนะ ทุกๆครั้งที่ใช้ก็ต้องเขย่าเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วพอเวลาเราจะใช้มันจะมีสลิงแบบนี้นะ โอเค เป็นสลิงสะอาดนะคะ ต้องสะอาดนะ เปิดขวดออกมา ดูดยาตามน้ำหนักของน้องหมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก้อยจะแนะนำอีกทีหนึ่งโอเคกันนะคะ จับน้องหมานั่งแบบนี้นะคะ นั่งแบบนี้นะ อย่างนี้นะคะ ให้น้องเขาหันหน้าออกไปทางเดียวกับเรานะคะ เอามือซ้าย เอามือที่ถนัดถือสลิงยานะ แล้วก็มือซ้ายประคองคางเข้าไว้แบบนี้นะคะ ประคองคางไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหยอดเข้าไปข้างๆ ข้างปากนะคะ อย่างนี้ ถ้าน้องเขาไม่อ้าก็แซะๆเข้าไปหน่อยนึง อย่างนี้นะคะ เห็นไหม อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ป้อนเข้าข้างปากแบบนี้นะคะ ช้าๆ ทีละนิด ทีละนิด ช้าๆ อย่าให้น้องสำลักยานะคะ เพราะการสำลักยาจะมีผลมากๆ คือน้ำไอตัวยาเนี่ยอาจจะสำลักเข้าไปสู่ปอดได้นะคะ ทำให้ปอดชื้น เวลาเราป้อนยาน้องหมาต้องใจเย็นๆ แล้วค่อยๆป้อนนะคะ ไปทีละนิดให้พอน้องเขากลืนทันนะคะ เห็นไหม <laughs> คนนี้ชอบกินยา <laughs> น่ารักมากลูก อ่า เรียบร้อย อันนี้คือวิธีการป้อนยานะคะ ป้อนไม่ยากค่ะ อย่า อย่า อย่าอุ้มน้องไว้ เพราะถ้าอุ้มน้องไว้น้องกลัว น้องเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากกินยา แต่ถ้าเราอุ้มไว้ท่าเนี้ย นั่งอยู่นิ่งๆเนี่ย แล้วก็ไม่ได้สูงจากพื้นเนี่ย จะป้อนง่ายแล้วก็ไม่กดดันน้องจนเกินไปนะคะ